Breathing underwater, deeper than the waves, floating like a feather to another day, another day, another day. Beneath the waves, I find.
พงศาวดารภูตเทพตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสาม นี่ท่านอาจารย์อี้เหยียนต้องการจะสังหารเนี่ยหลี่หรอกหรือ เหยี่ยจงนั้นเจ้าช่างทำอะไรตามใจตนเองเหตุใดจึงต้องคิดลงไม้ลงมือจนถึงแก่ชีวิตกันด้วยนำเขาลงมาและไม่ต้องพูดอะไรให้มากความเหยี่ยชงจะต้องถูกนำไปสอบสวนและลงโทษตามกฎของนิกายครับ ท่านอาจารย์อี้เหยียนถ้าทำเช่นนั้นคงจะไม่ดีนักแม้ว่าเหยี่ยชงจะลงมือหนักเกินไปแต่หลังจากนั้นเขาก็บาดเจ็บไม่น้อยจากการที่พ่ายแพ้เนี่ยหลี่เหยี่ยชงนั้นกล้าที่จะขัดคำสั่งและลงมือโดยพลการโชคดีที่เนี่ยหลี่นั้นไม่ได้บาดเจ็บมากนักถ้าหากว่าเนี่ยหลี่นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสจะเป็นความผิดที่ไม่อาจอภัยได้ข้าเนี่ยนะบาดเจ็บหนักในตอนนี้ผลการทดสอบก็ได้ประจักษ์ให้เห็นแล้วเราควรที่จะจบลงเพียงเท่านี้การทำลายสะพานหลังข้ามแม่น้ำนั้นวิธีการของปรมาจารย์อี้เหยียนนั้นช่างโหดร้ายยิ่งนักก่อนหน้านี้ท่านผู้อาวุโสทั้งสองเป็นผู้เอ่ยขึ้นมาเองว่าได้เตรียมผู้ที่จะมาทดสอบเนี่ยหลี่สองคนเหตุใดจึงคิดจะกลับคำพูดในตอนนี้ท่านอาจารย์อี้เหยียนนั่นอาจารย์อี้เหยียนเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงกันแค่เหยี่ยโชคนเดียวไม่พอหรือไงเจ้านั่นคิดจะสังหารเนี่ยหลี่จริงๆสินะท่านอาจารย์อี้เหยียนถ้าหากจะพูดถึงกติกาในการท้าประลองที่เคยมีมาก่อนหน้านั้นเหล่าศิษย์ที่มาใหม่สามารถที่จะเลือกคู่ท้าประลองได้ด้วยตัวเองข้าไม่เห็นด้วยกับการจัดเตรียมคู่ต่อสู้ไว้ให้ล่วงหน้าเช่นนี้มาก่อนถึงแม้ว่าท่านจะมีอำนาจที่กระทำได้แต่เนี่ยหลี่เองก็เพิ่งจัดการเหยี่ยชงที่ท่านเป็นผู้จัดเตรียมมาให้นี่มันไม่เป็นการกระทำที่เกินไปหน่อยหรอกหรือ เจ้าเด็กโอหังข้านั้นกำลังพูดกับผู้อาวุโสห่วงอี้และผู้อาวุโสหนานเมียนเทียนไหเจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาพูดสอดแทรกหรือว่าท่านอาจารย์อี้เหยียนคิดจะใช้อำนาจในการกดดันผู้อื่นถูกต้องหรือเปล่าล่ะทั้งๆที่เจ้าเป็นศิษย์ของเขตตะวันออกเจ้ากลับไม่เคารพผู้อาวุโสเช่นข้าเลยงั้นหรือเจ้ากล่าวหาว่าข้านั้นคิดจะใช้อำนาจในการกดดันผู้อื่นนี่อาจารย์ของเจ้าไม่ได้ให้การสั่งสอนเลยหรอกหรือ ไม่น่าแปลกใจเลยเหตุใดเหยี่ยชงถึงทำตัวแบบนั้นทุกอย่างนั้นจะต้องเป็นฝีมือของอาจารย์อี้เหยียนแน่ๆนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเขากล้าดียังไงมาโยนความผิดทั้งหมดไปให้ที่เหยี่ยชงถ้าหากว่าเนี่ยหลี่ตายตอนนี้แผนของเขาก็คงจะสำเร็จสินะเนี่ยหลี่เขาไปทำอะไรให้อาจารย์อี้เหยียนโกรธเคืองกันนะเรื่องนี้ไม่เห็นมันจะเกี่ยวอะไรกับข้าถ้าเขาตายลงข้าก็จะมีคู่แข่งน้อยลง เนื่องจากว่าข้าได้แสดงมังกรวาลีสายเลือดบริสุทธิ์ของข้าแล้ว อาจารย์อี้เหยียนคงหมดความหวังที่จะกำจัดข้า แม้ว่าปรมาจารย์เวียนอินจะยังไม่ทราบเหตุการณ์ในตอนนี้ แต่ว่าเขาจะต้องรู้เรื่องนี้ในไม่ช้าก็เร็ว เมื่อถึงเวลานั้นมันจะยิ่งยากขึ้นไปอีกสำหรับอาจารย์อี้เหยียนที่จะได้รับความไว้วางใจจากตำหนักเทียนหวินเมคาสวรรค์ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะส่งคู่แข่งแบบใดไหมข้า เนื่องจากมังกรวาลีสายเลือดบริสุทธิ์ได้รับการเปิดเผยแล้ว ทางเลือกเดียวของข้าในตอนนี้คือต้องต่อสู้เท่านั้น ข้าจะต้องมุ่งเน้นไปยังเขตกลางเท่านั้น เพื่อที่จะได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำนิกาย ข้าคงจะต้องหาเวลาวางแผนให้ดีมากกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้มาลุยกันต่อเลยดีกว่า โชคดีนะที่ภาพวาดหมื่นแม่น้ำขุนเขาที่สามารถเติมพลังสวรรค์ภายในร่างกายของข้าได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าหากว่าข้าสามารถไปถึงระดับชะตาสวรรค์ขั้นที่ห้าได้แล้วล่ะก็ข้าก็จะสามารถมีโอกาสชนะมากขึ้น เนี่ยหลี่เองก็เป็นศิษย์น้องของข้า ศิษย์พี่อย่างข้าจะต้องรู้ถึงขีดความสามารถของเขา ดังนั้นข้าจะต้องเป็นผู้เลือกคู่ประลองให้แก่เขาเอง ท่านผู้อาวุโสทั้งสองไม่จำเป็นต้องพูดอะไรให้มากไปกว่านี้ แต่ว่าอาจารย์นี่เหยียนนี่ท่านจะทำการล้ำเส้นมากเกินไปแล้วนะ มากเกินไปงั้นเหรอ จะล้ำเส้นเกินไปได้เช่นใด นี่นะว่าเป็นเรื่องภายในของตำหนักเวียนอินเมคาสวรรค์ เรื่องนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของพวกเจ้า ถ้าหากว่าท่านอาจารย์อี้เหยียนต้องการที่จะทำเช่นนั้น ข้าคิดว่าพวกเราก็ควรที่จะขอคำชี้แนะจากปรมาจารย์เทียนอินก่อนเช่นกัน เนื่องจากว่าปรมาจารย์เทียนอินไม่อยู่ที่นี่ ข้าจะเป็นตัวแทนของตำหนักเวียนอินเมคาสวรรค์เอง ท่านผู้อาวุโสทั้งสองไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว กัวห้วยเจ้าจงออกไปทดสอบความแข็งแกร่งของเนี่ยหลี่ และจงอย่าลืมที่จะแสดงความเมตตาให้แก่เขา ขอรับกัวห้วยเขาอยู่ในระดับชะตาสวรรค์ขั้นที่เก้าแล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าเขานั้นได้รับการดูแลอย่างดีโดยอาจารย์อี้เหยียน เนี่ยหลี่จะต้องถูกเขาฆ่าอย่างแน่นอน เรื่องเช่นนี้ข้าไม่มีทางยอมให้มันเกิดขึ้นได้เด็ดขาด เหตุใดอาจารย์อี้เหยียนถึงคิดที่จะจัดการเนี่ยหลี่กัน หุบปากซะ แรงจูงใจของข้าถูกเปิดเผยแล้ว ถ้าข้าไม่สังหารเนี่ยหลี่ตอนนี้ ข้าจะไม่มีโอกาสอีกในอนาคต ข้าจะต้องได้เคล็ดวิชาเมฆาสวรรค์ให้ได้ ข้าขอปฏิเสธการทดสอบนี้ ข้านั้นจะถอนตัว ข้าไม่สู้ ข้าจะถอนตัว ฮะ ยอมแพ้หรอกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า น่าสนใจดีนี่ ข้าคิดว่าเนี่ยหลี่จะถึงที่สุดแล้วเสียอีก อาจารย์นี่เหยียนในเมื่อศิษย์ผู้นี้ปฏิเสธการทดสอบเรื่องที่ท่านพูดมาก็ลืมมันไปเสียเถอะ เนี่ยหลี่นี่รับมือยากกว่าที่ข้าคิดนักข้าสามารถสู้ต่อได้แต่ว่าข้าจะต้องสวมใส่ของวิเศษของข้าฮะต้องให้ข้านั้นสวมใส่ของวิเศษของข้าท่านยอมที่จะยกเลิกกฎที่ห้ามไม่ให้ข้าสวมใส่ของวิเศษหรือเปล่าล่ะข้าได้ยินเนี่ยหลี่บอกว่าเขาสวมใส่อุปกรณ์วิเศษระดับหกถ้าเขาไม่ได้สวมใส่แล้วก็เขาจะไม่ยอมสู้เด็ดขาดถ้าหากว่าข้านั้นไม่อาจที่จะสวมใส่ของวิเศษข้าก็จะไม่ขอประลองด้วยอย่างมากข้าก็แค่ออกจากเขตตะวันออกกลับไปยังเขตตะวันตกก็เท่านั้น ฮ่าฮ่าทีนี้ก็ชัดเจนแล้วนะถ้าหากว่าเนี่ยหลี่ไม่อยากที่จะสู้ต่อไปแล้วท่านจะทำอะไรได้ล่ะ ข้าชอบท่าทางของเจ้าเด็กคนนี้ยิ่งนักหลงเทียนหมิงแม้ว่าเขานั้นจะไร้ซึ่งอำนาจการที่เจ้านั้นคิดจะจัดการเขาข้าเกรงว่าคงไม่ง่ายนักหรอกนะเรื่องนั้นนะหาได้ยากเย็นไม่เจ้าเด็กนั่นอาจจะฉลาดก็จริงแต่ก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยยอดฝีมือน่ะย่อมไม่เกี่ยงวิธีการยอดฝีมืองั้นเหรอต้องอย่างเนี่ยหลี่สิถึงจะเรียกว่ายอดฝีมือเขาเข้ามายังสถาบันวิญญาณฟ้าเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและยังอยู่ในระดับชะตาสวรรค์แต่กลับทำให้เจ้าเจ็บช้ำน้ำใจถึงเพียงนี้หลงเทียนหมิงข้าคิดว่าเจ้านั้นไม่อาจที่จะจัดการเขาได้เป็นแน่ เจ้านั้นกลัวที่จะต้องประลองอีกรอบอย่างนั้นหรือเจ้านี่ช่างขี้ขลาดยิ่งนักคนอย่างเจ้านั้นยังเหมาะสมที่จะเป็นศิษย์ของปรมาจารย์เทียนอินอยู่หรือเปล่าข้านั้นยังอยู่แค่ระดับชะตาสวรรค์ขั้นที่สี่แต่ท่านกลับส่งผู้ที่อยู่ในระดับชะตาสวรรค์ขั้นเก้ามาประลองกับข้าในตอนนี้ท่านนั้นอยู่ในระดับวิถีมังกรถ้าหากมีการเตรียมยอดฝีมือระดับเทพสงครามมาให้ท่านจะยอมสู้ด้วยหรือเปล่าล่ะแล้วก็ปรมาจารย์เทียนอินนั้นเป็นผู้ที่รับข้าเข้าเป็นศิษย์หาใช่ความต้องการของอาจารย์อี้เหยียนไม่ถ้าหากยังต้องการที่จะเล่นอะไรเช่นนี้ก็เชิญท่านเล่นเองต่อไปข้าไม่ขอที่จะเล่นด้วยถ้าเช่นนั้นข้าขอกลับไปที่เขตตะวันออกไม่ขออยู่ที่นี่เจ้าคิดว่าในเขตตะวันออกนี้เจ้าจะไปไหนมาไหนตามแต่ใจของเจ้าได้เช่นนั้นหรอกหรือเมื่อไม่นานมานี้ข้าได้ทำการสืบข่าวและพบว่าเจ้านั้นเป็นสายของนิกายเทพอสูรแม้ว่าเจ้านั้นจะตบตามปรมาจารย์เพียนอินได้แต่ไม่มีทางที่จะหลุดลอดสายตาข้าไปได้ไม่ช้าไม่นานข้าจะเตะเจ้าให้กระเด็นออกไปฮะว่ายังไงนะนี่เป็นเหตุผลที่ข้าต้องออกมาทดสอบเนี่ยหลี่และเรานั้นก็เห็นได้ชัดแล้วว่าพฤติกรรมของเขานั้นแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นสายของนิกายเทพอสูรทุกคนก็รู้ดีว่าข้านั้นมีความจงรักภักดีต่อนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์จึงต้องสั่งสอนให้เขานั้นรู้สำนึกนี่เขาเป็นบ้าไปแล้วหรือไงเหตุใดเขาถึงใส่ร้ายได้อย่างไร้ยางอายสิ้นดีเนี่ยหลี่นี่นะเป็นสายลับถ้าเช่นนั้นเหตุใดอาจารย์อี้เหยียนถึงไม่พูดออกมาแต่แรกล่ะนี่เขาเพียงแค่อยากจะกำจัดเนี่ยหลี่หรอกหรือ จริงๆแล้วคนที่เป็นสายให้กับนิกายเทพอสูรควรจะเป็นท่านอาจารย์อี้เหยียนเองเสียมากกว่า เนื่องจากท่านเห็นว่าเนี่ยหลี่นั้นมีพรสวรรค์เพียงใด และอาจจะกลายเป็นภัยคุกคามอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นเขาจึงคิดที่จะสังหารเนี่ยหลี่เพื่อที่จะกำจัดภัยคุกคามให้แก่นิกายเทพอสูรใช่แล้วเรื่องนี้ข้าสามารถเป็นพยานได้ข้าเองก็เป็นพยานได้เช่นกันข้าเองก็เช่นกันถ้าหากเนี่ยหลี่เป็นสายลับจริงแล้วก็เหตุใดท่านถึงไม่แจ้งต่อนิกายล่ะแต่นี่ท่านกลับใช้ทุกวิถีทางเพื่อสังหารเนี่ยหลี่เจ้าก็แค่ใส่ร้ายในสิ่งที่ข้ากำลังจะพิสูจน์ฮ่าฮ่าแล้วที่ท่านกล่าวว่าเนี่ยหลี่นั้นเป็นสายท่านมีหลักฐานอันใดล่ะข้าหลี่ชิงหยุนขอให้เกียรติของข้าเลยว่าเนี่ยหลี่นั้นหาได้เป็นสายของนิกายเทพอสูรไม่ข้าก็เช่นกันข้าด้วยพวกเจ้าทายาทของทั้งสามตระกูลใหญ่กำลังเข้าข้างเขาพวกเจ้าทั้งสามอย่าได้ถูกหลอกและตกเป็นเครื่องมือของเขาเขานั้นมาจากโลกใบเล็กและหาได้มีพื้นเพใดๆแต่ผู้สืบทอดของสามตระกูลหลักกลับออกหน้าให้แก่เขานี่มันไม่แปลกไปหน่อยหรอกหรือถ้าเช่นนั้นอาจารย์ยี่เหยียนนั้นเอาความเชื่อที่ว่าข้านั้นเป็นสายให้แก่นิกายเทพอสูรมาจากไหนกัน ช่วงร้อยปีมานี้มีสายจากนิกายเทพอสูรเข้ามาปะปนในนิกายของเราหรืออย่างไรแม้แต่ปรมาจารย์เทียนอินยังเชื่อใจในข้าและรับข้าเป็นศิษย์ที่ท่านกล่าวหาว่าข้านั้นเป็นสายของนิกายเทพอสูรท่านมีวัตถุประสงค์ใดถ้าหากว่ามันไม่ใช่การกลั่นแกล้งข้าเพราะความริษยาฮ่าฮ่าการกลั่นแกล้งเพราะความริษยางั้นเหรอกับเจ้าที่ขี้ขลาดหวาดกลัวการประลองน่ะเหรอไม่ว่าท่านจะพูดอย่างไรข้าก็ไม่มีทางหลงกลเป็นแน่ข้าจะขอพูดอีกครั้งถ้าหากว่าท่านกล้าที่จะประลองกับยอดฝีมือระดับเทพสงครามข้าก็จะประลองกับเขาเช่นกัน เทียนอินนี่ท่านรับเนี่ยหลี่เป็นศิษย์แล้วเช่นนั้นหรอกหรือถูกต้องแล้วล่ะปรมาจารย์เพียนอินช่างดำเนินการได้อย่างรวดเร็วยิ่งนักในรอบร้อยปีมานี้ผู้ที่มีพรสวรรค์ถึงเพียงนี้หาได้ยากนักเป็นเพราะท่านผู้นำนิกายเปลี่ยนไปไม่ใช่หรอกหรือท่านนั้นเอาแต่ฝึกฝนให้แก่หลานชายสือถูเป๋ยเอียนเท่านั้นแม้ว่าพรสวรรค์ของสือถูเป๋ยเอียนนั้นจะยอดเยี่ยมนักแต่ด้วยความสามารถของเขานั้นไม่อาจที่จะบรรลุระดับเทพสงครามได้การที่จะเป็นผู้นำตระกูลนั้นก็พอที่จะทำได้แต่สำหรับการขึ้นเป็นผู้นำนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์นับว่าเป็นเรื่องที่ยากเกินไปข้าไม่คิดเลยว่าท่านผู้นำนิกายจะคิดในแง่ดีที่เกี่ยวกับตัวของเนี่ยหลี่ถ้าเช่นนั้นจะเป็นการดีกว่าไหมถ้าหากให้เนี่ยหลี่นั้นได้รับการชี้แนะจากท่านผู้นำนิกายภาพบุรุษไม่ได้วัดกันที่ความชอบพอถ้าหากว่ามีคนรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์และไม่ขึ้นตรงกับผู้ใดข้าก็แค่อยากที่จะเฝ้าสังเกตเนี่ยหลี่ต่อไปก็เท่านั้นในช่วงร้อยปีที่ผ่านมานิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งมอบให้แก่ศิษย์ที่มีความสามารถการคัดเลือกในคราวนี้จะต้องคิดให้รอบคอบดูเหมือนว่าอี้เหยียนกับเนี่ยหลี่จะมีความขัดแย้งกันท่านเวียนอินจะไม่ไกล่เกลี่ยสักหน่อยหรอกหรือก็แค่ความขัดแย้งของศิษย์พี่ศิษย์น้องปล่อยพวกเขาไปเถอะพวกเราไปกันเถอะพวกเจ้ายังต้องเตรียมตัวสู้ต่อเนี่ยหลี่ ปรมาจารย์เทียนอิน เจ้านั้นจงประลองกับกู้หวยด้วยพลังทั้งหมดของเจ้า ไม่จำเป็นที่ต้องกังวล ข้าจะรับประกันชะตาวิญญาณของเจ้าเอง ถ้าหากว่ามันแตกกระจายไป เหล่าผู้ยิ่งใหญ่ต้องการที่จะเห็นความสามารถของเจ้านะ เอาละครับ หลังจากที่ค้างกับเนี่ยหลี่ไปนานนะครับ ตอนนี้ผมก็มีกลุ่ม Discord มาแนะนำนะครับ เป็นกลุ่ม Discord สำหรับคนที่ดูมังงะเรื่องพงศาวดารภูตเทพนะครับ โดยกลุ่มนี้นะครับก็จะมีคนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เราก็จะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ คนที่สนุกสนานแล้วก็อินกับมังงะเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็น่าจะถูกคอถูกใจกันเลยนะครับ และอีกอย่างนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำให้ทุกท่านได้เล่นสวมบทบาทเป็นจอมยุทธนะครับ ก็คือเป็นกลุ่ม roleplay นะครับ โดยการ roleplay นี้นะครับก็จะมีทั้งการเลื่อนระดับขั้น การประมูลไอเทม การฟาร์ม การค้าขายของต่างๆนะครับ รวมทั้งกับการหาพลังสัจธรรมอาวุธชุดเกราะหรือพลังอื่นๆอีกมากมายนะครับ อีกทั้งกลุ่มนี้ยังมีระบบการจัดการเงิน มีสกุลเงิน มีจิตมาร และก็มีแหวนมิติไว้เก็บของนะครับ ที่เอาไว้ใช้จ่ายซื้อของกว่าไอเทมกว่า สามร้อย ชนิดนะครับ ซึ่งเหมือนกับในมังงะเลยด้วยซ้ำนะครับ ไอเทมและเงินเราจะไม่มีการ reset นะครับ หรือว่าจะเอาคืนจากผู้เล่นอย่างไม่เป็นธรรมใดๆ อยู่กันยาวๆครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเงินหรือไอเทมของทุกท่านจะหายไปนะครับ อย่าลืมลองเข้ามาสัมผัสอาณาจักรของพงศาวดารภูตเทพดูนะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกมีคนเล่นกว่าร้อยกว่าคนแล้วนะครับ รอต้อนรับทุกท่านอยู่ครับ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ